สำหรับครูครูสร้างกระเป๋ามาเพื่อสร้างสัญลักษณ์กำกับจิตตัวครูค่ะเพราะครูต้องการมองแล้วมันดึงดูดความมั่งคั่งเฮ้ยเราเห็นสัญลักษณ์ infinity บนลูกโลกสีทองอ่ะนั่นหมายความว่าอะไรความมั่งคั่งเหลือเฟือบนโลกใบนี้แบบ มากมายมหาศาลไม่มีที่สิ้นสุดมันอยู่กับเราและเพราะเรามีแม่เหล็กนะคะดึงดูดเห็นไหมทุกทิศทาง แม่เหล็กไม่ได้มีตัวเดียวนะคะมีสี่ตัว เห็นไหมแต่อันนี้เป็นแม่เหล็กพลังงานนพเก้าคุณลอง search สีนพเก้าความหมายคืออะไรคือครูเอาความเชื่อทุกความเชื่อที่ใครเขาว่าดีครูเอามาอยู่ในกระเป๋านี้หมด get ปะ เขาเรียกว่ากระเป๋าดักทรัพย์ ครูไม่ทราบหรอกคนอื่นคิดยังไงแต่สำหรับคุณตาครูทำทั้งหมดเพื่อตัวครูค่ะ ทำไมครูมองกระเป๋าแล้วต้องรู้สึกว่ามันสวยเฉยๆอะหรือมันมองกระเป๋าเพราะว่ามันแพง ไม่มองแบบนั้นค่ะครูมองกระเป๋าทั้งทีครูต้องการให้สั่งจิตเสกจิตครูค่ะมันเป็นความเชื่อของครูดังนั้นครูออกแบบมาเพื่อตัวครู ถ้าวันนี้คุณไปฮ่องกงค่ะกระเป๋าที่คนจีนส่วนใหญ่ที่จะใช้ถือคือกระเป๋าทรงยาวแบบนี้มันเป็นฮวงจุ้ยของเขาถ้าเกิดว่าสัญลักษณ์ถ้ากระเป๋ายาวแบบนี้เขาเรียกว่าเหมือนทรงท่อนไม้ท่อนไม้หมายถึงความเจริญเติบโตรุ่งเรืองเฟื่องฟู เนี่ยเห็นไหมครูเอาความเชื่อมาแล้วนะกระเป๋ายาวกับกระเป๋าพับเวลาคุณใช้กระเป๋าสั้นๆโอกาสดึงดูดเงินได้น้อยกว่านี่คือตามหลักของคนจีนนะคะลองไปถามคนที่ฮ่องกงก็ได้นะคะ อ่ะซิปนะคะของครูเลือกเป็นซิปสีทองนะคะสีทองแน่นอนเป็นสัญลักษณ์ที่ถ้าเกิดว่าตามความเชื่อสัญลักษณ์กำกับจิตเวลาเราเห็นสีทองเรารู้แล้วสีทองตัดกาลกินีสีทองเป็นสีแห่งความมั่งคั่งรุ่งเรืองนะคะครูใช้ซิปสีทองนะคะนี่ พอเราใช้ไปก็จะลื่นไปเรื่อยๆนะคะก็ซิปเราก็เอาซิปอย่างดีนะคะซิปมีทั้งหมดสามซิปเปิดไปข้างในอะค่ะทำไมต้องเป็นสีแดง จะถูกจะแพงก็แดงเข้าไว้คุณเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมคะเห็นไหมครูเอาทุกอย่างมาเป็นสัญลักษณ์กำกับจิตหมดเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่ครูทำนี่ครูดูจากเอาเอาแค่ลักษณะการเลือกกระเป๋าก่อนครูเลือกกระเป๋าแบบนี้ ครูทำกระเป๋าแบบนี้เพื่ออะไรคะเพื่อเลือก ให้ตัวเองสั่งจิตตลอดเวลาทุกครั้งที่จับกระเป๋าอย่างน้อยฉันรู้แล้วว่าสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งอยู่ตรงนี้นะคะด้านล่างนะคะจะเป็นเหมือนเครื่องดนตรีนะคะแล้วเป็น infinity ไขว้ไปไขว้มาแบบเหมือนไม้เลื้อยเลยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ T S W T ในความหมายของครูคือต้นไม้ต้นไม้เจริญเติบโตตลอดเวลา S คือ sky ค่ะคือท้องฟ้าคือความยิ่งใหญ่ค่ะ W คือ world คือโลกใบนี้ค่ะคือครูเอาทุกอย่างมาเป็นสัญลักษณ์กำกับจิตทั้งหมดนึกออกไหมคะนี่คือกระเป๋าที่ครูจะเลือกใช้ครูเลือกใช้กระเป๋ากำกับจิตทำไมคะเพราะครูต้องการการเงินค่ะครูต้องการดึงดูดเงินค่ะครูไม่ได้ใช้กระเป๋าเพื่อแค่สวยค่ะแต่ครูใช้กระเป๋าเพื่อเฮงเฮงปังปังนี่คือสิ่งที่ครูเลือกแต่ถ้าคุณไม่ซื้อไม่ใช้ไม่เป็นไรค่ะคุณจะสมมติว่าเฮ้ยคุณจะใช้แบรนด์เนมก็ได้แล้วคุณก็รู้สึกว่าอันสัญลักษณ์แบรนด์เนมอันนี้มันคือสัญลักษณ์ที่ดึงดูดทรัพย์สำหรับคุณคุณให้ความหมายของมันก็ได้ในกรณีที่คุณ คุณเชื่อแบบนั้นนึกออกว่ามันมันได้หมดค่ะคุณจะถือกระเป๋าอะไรมาก็ได้เรื่องของคุณนะคะแต่อันนี้ครูพูดเฉยๆว่าครูรวมความเชื่อสากลมาอยู่ในกระเป๋าเพื่อเพื่อกำกับจิตตัวครูเองโอเคไหมคะ โอเคไหมคะเมื่อคุณได้สัญลักษณ์กำกับจิตของคุณเรียบร้อยแล้วนะคะหรือคุณจะเอาเข็มกลัดไปกัดเพิ่มในกระเป๋าของคุณอ่ะคุณอยากให้มันดูดึงดูดทรัพย์นิดนึงอ่ะก็แล้วแต่คุณนะคะคุณทำยังไงก็ได้ให้เขามีสัญลักษณ์กำกับจิตเพื่อโปรแกรมจิตตัวคุณ ครูเคยสอนเรื่องสัญลักษณ์กำกับจิตมาเยอะมากแม่เหล็กหรือท่อส่งเงินพวกนี้นะคะรูปที่โปรแกรมจิตครูสอนเราเยอะมากนะคะ จิตใต้สำนึกจดจำด้วยภาพ จิตใต้สำนึกจดจำด้วยภาพเราเคยได้ยินเนาะดังนั้นภาพเนี่ยมันปรากฏและเราสัมผัสด้วย สำหรับครูครูเรียกว่ามันดึงดูดขั้นสุดสำหรับครูนะคะ นี่คือสิ่งที่ครูใช้นะคะเสร็จแล้วนะคะเมื่อคุณได้สัญลักษณ์กำกับจิตแล้วคุณได้กระเป๋าของคุณแล้วคุณรู้แล้วสัญลักษณ์กำกับจิตในกระเป๋าของคุณความหมายของคุณมันคืออะไรเมื่อคุณได้สัญลักษณ์เรียบร้อยแล้วคุณจะต้องทำยังไงต่ออ่ะสมมติคุณมีกระเป๋าเรียบร้อยนะคะก่อนที่คุณจะเปิดใช้เนี่ยคุณต้องรู้สึกก่อนว่ากระเป๋ากับคุณน่ะ เขายิ้มให้กัน ของทุกอย่างมีพลังงานคุณอาจจะมองไม่เห็นและคุณจะรู้สึกเฮ้ยฉันจะรู้สึกยังไงวะว่ามันยิ้มให้ฉันของทุกอย่างมีพลังงานถ้าคุณรู้สึกว่าคุณใช้กระเป๋าใบนี้แล้วมันหน้ามันเศร้าอ่ะมันสลดหดหู่นั่นหมายความว่าเงินมันจะออกนะฮะใส่กระเป๋าใบนี้หรือคุณไม่ได้ใส่พลังงานเลยเสียของมากเลยอ่ะซื้อกระเป๋าตังค์ทั้งทีเปลี่ยนกระเป๋าตังค์ทั้งทีรู้สึกไปเลยค่ะว่ากระเป๋าเขายิ้มให้เราโอ้มาแล้วรับทรัพย์แน่เลย